วาดเอามาให้
เอามาให้ซื่อๆ
ฮะ
บักนาวเอามาให้ซื่อ
อีอีวาดอี
ยังเนี่ย
ๆพักเอามาขาย
วาดเอามาให้
ผักออร์แกนิก
เออเอามาขายมัน
อืม
ย้ายมากินข้าว
หยัง
โอ้ยเตี๋ย
นั่นแหละ
ผักผู้ดีหลาย
นั่นตีผักอะไรนั่นตีบางน้ำอ่ะ
บ่แมนอันนี้อีวาดเอามาให้
มากินข้าว
หิบกิน
หืม
อื
ของเพิ่นของเพิ่น
โอ้ยว่ามันหลาย
มกิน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 
เอออันนี้
มากินกับพี่หลานนะมา
มันล้นเต็มดินอยู่
นี่เนี่ย
มา
เออมันอันเลี้ยงเออนี่
มันหลายโพดอันเว้าเรื่องบักนาวนั่นน่ะ
อืม
ยังว่าจะเอามาคั่นไว้
เออดีสิเฮ็ดได้
มากินซะก่อนเนี่ย
ปลาซุปอย่างเนี่
มากิน
เฮ็ดได้
ยแซ่บแท้
มึงก็สิเอา
แซ่บ
ยำ
แม่ก็มากินก็ได้มา
ก็กินเป็นอีหยังก่อนเนี่ยสิไปย้ำมีหยังเดี๋ยวเนี่ย
มา
สิไปย้ำหยัง
แนวกินแนวกินเราก็ต้องห่วงดอกไอ้งั้นมาแต่มาพอ
มาทั้งพี่มาทั้งพี่มาทั้ง
มาเข้า
หลายหลาย
พี่
มา
เขาสิเอาบักนาวไว้ก่อน
คุณเอากล้องขาวกล้องหนึ่งเอากล้องขาวกล้องนั้นมาไว้กล้องน้อยนึง บักนาวอันอันว่าสิไปเก็บมาคั่นไว้
หลายหลายก็บอกคนเย็นเลยกดก็เลยเอาซื้อมานำ
เอาน้ำมันนั่นน่ะขั้นไว้
เออคั่นแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้
เตี้ย
เออ เนี่ยนั่งเนี่ยมึง กูสิพาไปลักเลยมึงว่างก่อน
มากิน
เดี๋ยวอยู่สอง
บ่มาลักดอกเพิ่นบอกอยู่มันอันนั่นกูไปเบื้องแล้วขากูกวมอัน อันยังก็
อันบ่ไหวเตี้ย
อัน
อืม
เหลืออยู่สองหน่วยหนึ่ง
ขามันสิทกเข้าไปเก็บน่ะบ่ได้
งามากินงามา
อืม
เหลืออยู่สองหน่วยหนึ่ง
ถุงละจักบาทอ่ะนะ
ตรงละสิบบาท
เตือ
อืม
มากินเอานาง
เอาก็เอานี่ทางแล้วในแม่นั่นน่ะอันนู้นน่ะน่ะเจ้ามันยังแน่อยู่ยำยาม
เอาเบิ้งเจ้าของอยู่ที่เดี๋ยวนี้ให้จังใด
เออเอาเอาเอามา
นั่นน่ะนั่งทั้งนั้นน่ะ
อืม
ข่อยบอกข่อยสิบ่มาพี่ข่อยแจกมานำทาง
โอ้เป็นแล้วหรือเนี่ย
เอามานั่งเนี่ย
ตะพึดตะพือ
ฮะ
อันประจอมบอกพริกน้อยอยู่ในตู้
อันบ่ขึ้นไปนั่งทั้งเทิง นั่งขนาดนั่งตั้งน่ะ
เอาคือบ่ให้ยานางนี่
ไม่เป็นแล้ว
บ่นั่งติดเจ้า
นั่งตั้งเดี๋ยวจะขึ้นไปนั่งทั้งเทิง
บักพริกน้อย
น่ะ
เอง
มันต่ำ
อยู่ในตู้เนี่ยไปจกออกมา
เตี้ยอ่ะอ่ะแต่เอานั่งนั่งนั่งค่ะนะมันตั้งกันนั่งน่ะ
โอ้กับเพชรแล้วเนาะ
เอามันที่เผ็ดนี่ยังบักพริกน้อยก็กินกับปลาจอมมันก็เข้ากันด้วยเนาะ
เอามาเข้าไปขนาดฮะเข้าไป
สิมาเผ็ดนี่ยัง
อืมอืม
นะเข้าไปนะ
ทำก็
เอาไม่เปเจ้ากินเราหรือเนี่ย
กินแล้วข่อย
ข้าเอื้อน
ข่อยฮอดเวลาข่อยกินเลยนี่อันนี้ปลาจอมด้วยเนี่ย อันนี้ซุปหน่อไม้อันนี้ซุปอันหัวปีใช่ปะอันหอย
มากหลายแต่จำ
งับเข้ามาอีกกันนางคือจังลูกไผ่ไหมได้ไหม
นั่นแหละ
หิบกินมื้อนะ
ยาไม่เนาะ <laughs> ไม่ลูกไผ่ไหม
ยาไหม ยาไหมว่ามันยาเก่าเด้ว่าติ
ที่ว่าเก็บมาให้เมื่อวานเนี่ยเรามันก็ซื้อมันคัน
โอ้ยเขาจะได้ตั้งหนาวมาให้กวนบาดเนี่ยฮู้แล้วบาดนี้
มันบีบก็ได้
เขาจะตั้งค่าเอามาจะฮอดได้บาดนี้
บักน้ำมันมันบ่ทันเล็มมันนะ
อืม
มันเลยบีบก็ได้
กินข้าวน้ำกันหลายๆคนแต่พี่น้องมาแซ่บ
เนี่ย บักพริกน้อยก็ปลาจ้อมมาไปทางแล้วเนี่ยเผื่อปลาจ้อม
โอ้ย มอมันแสบท้อง
อืม จำเลยนะ
ปลาจ้อมไม่ได้ซื้อได้เฮ็ดเองซื้อปลาอยู่
อืม
เออซุปน้ำไม้
มากิน
อันคือเห็นย้ามันแพงหรอบัดนี้สิบีบเอาน้ำมันใส่ตู้เย็นไว้
อืม
อันนี้
ล้นเต็มอยู่ข่อยว่า
นี่ก็ต่อกันเลย
ฮะ
กวกจอกเหรอ
แต่อีจอกมันอยากซื้อเนาะ
แซ่บปะ อีหยัง
เขาตอกซื้อเราเรือว่าสั้นอีจอกมันอยากซื้อ
อืม
เขาอยากมาขายสิมันเขามาส่งเอง
เขามาขายแบบนี้จับเขามาขาย
ปลาจำ
เขาที่ว่ามันก็บ่ทันได้ล้นมันมันเก็บต้นต้น
ซุปน่ะมาแซ่บว่าซุปน้ำใหม่คือมันจางโพด คือว่าสิมากินซุปน้ำใหม่คือกินแต่สิ้นทอด
อืม ใครก็ได้ว่าเจ้
มานั่นแล้วว่าซุปน้ำใหม่แซ่บแล้วมากินแต่สิ้นทอดวันนี้ดอก
อ่ะ มันบอกให้กินทุกอย่างเนาะ
แซวจ้านี่แหละบ้านเฮาพี่น้องเอื้นกันกินข้าวลืมลำลืมลำลืมลำสิล่ะ
อีอีเอฟซีน้องชายมันมาเมื่อนั้นมันกินข้ามละหน่วยมันว่าบ่เผ็ดพะนะ
บาด
ยำกวบกวบกินกินก็บักซุปหน่อไม้
ลูกมันอ่อนแต่
อืม
แต่ว่าอ่อนนี่แก่แล้วกูก็บ่กินแล้วเนาะ
ว่ามากินซุปอันซุปอันซุปน้ำใหม่สั่นกินแต่ปิ้งสิ้น กินแต่ทอดสิ้น
เคยมีบ่ว่าเตีย
เนื้อจ้า
ปัจจุบันข่อยเฮ็ดเองซื้อหมู่
แต่มันแซ บ
ที่ละเอื้นกันแล้วก็มาแตกสวดสวดจังซี่ละ
มีพวกนั้นหัวปีใช้บักหอย
คิดวางนั่นเนี่ย
เขาอียื้อซื้อบักหอยหน้ามาฝากบัด